ภาพยนตร์แอคชั่นสนุกครบรสพร้อมปะทะชะกันไปข้างลุยด่าทุกแก๊งในปะชะดะในเมืองที่กฎหมายไม่อาจอยู่เหนือกฎหมู่
เล็งบ้างเหรอ ทำแบบเนี้ย
ผู้คนเกรงกลัวกับอิทธิพลของเหล่ามาเฟียอย่างผาดเพลิงหยองหัวหน้าแก๊งอินทรีและตรีผู้นำแก๊งจงอางนำมาซึ่งสงครามสองแก๊งคู่อริต่างรบราห้ำหั่นเพื่อแย่งชิงตำแหน่งรองหัวหน้าเจ้าพ่อที่หวังว่าสักวันตนเองจะก้าวขึ้นเป็นใหญ่ แต่ไม่ใช่กับคู่ซี้เปรี้ยวบาทาอย่างห้าวและมาดทั้งคู่สั่งสมไฟแค้นกับสองแก๊งนี้ที่เคยทำลายครอบครัวจนแตกสะบั้นจนกระทั่งสัญญาณการชำระแค้นได้ปรากฏด้วยการมาถึงของสายสืบสุดเก๋าผู้กองทัพทิมถวยที่ได้รับภารกิจยอดในการกวาดล้างผู้มีอิทธิพล
คนที่เลโพกับอาชีพที่ฉันทำเนี่ย มันไม่เป็นห่วงฉัน
มึงไม่ใช่เจ้าหน้าที่ไม่มีสิทธิ์พกปืน
และบ่มเพาะให้ห้าวและมาดลุกขึ้นสู้ชนิดตาต่อตากับแก๊งอันธพาลที่นับวันจะยิ่งใหญ่คับฟ้า
ถ้ามึงจะวัด กูก็เผาไปพร้อม
ในระหว่างที่เมืองกำลังจะลุกเป็นไฟหนทางทวงแค้นของห้าวและมาดกลับสะดุดเมื่อหญิงสาวที่ตนเองรักกำลังถูกคุกคามยิ่งทำให้ความแค้นห้าวและมาดปะทุทวีคูณสงครามกลางเมืองครั้งนี้ใครพลาดอาจร่วงได้ทันทีเตรียมนับถอยหลังลุยไม่เลี้ยงยิงไม่ยั้งถ้าใครไม่เก่งไม่เก๋าอย่ามาห้าวกับพวกพี่ๆในปะชะดะ
ดึงขนถลกหนังยำมัน
ยี่สิบห้า เมษายนนี้รัวหมดโม่ให้โลกจำในโรงภาพยนตร์